หนูแหม่ม สุริวิภาถ่ายรูปคู่ลูกสาวน้องแอลลี่ ชาวเน็ตทักหน้าละม้ายคล้ายกันมาก หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับพิธีกรรุ่นใหญ่อย่าง หนูแหม่ม สุริวิภา กุลตันวัฒนา และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้าน หนูแหม่ม สุริวิภานั้นได้แต่งงานและอยู่กินกับสามี บ๊อบบี้ โรเบิร์ต มานานร่วม ยี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีทายาท แม้จะพยายามอยู่หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จสักครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนูแหม่มก็ได้ตัดสินใจรับลูกสาวน้องแอลลี่มาเลี้ยง เพื่อเติมเต็มความสุขของครอบครัว หลังจากที่ทั้งคู่พยายามมีลูกด้วยกันมาแล้วหลายปีแต่ก็ไม่สำเร็จ อีกทั้งยังบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งคู่หนูแหม่ม สุริวิภาและบ๊อบบี้นั้นก็หลงรักสาวน้อยตัวน้อยแบบสุดๆ เรียกได้ว่าสร้างความสุขให้ได้อย่างเต็มเปี่ยมจริงๆเลยล่ะค่ะ และในวันแม่แห่งชาติทางด้านหนูแหม่ม สุริวิภาก็ได้ออกมาโพสต์รูปและคลิปคู่กับลูกสาวน้องแอลลี่ ซึ่งก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นวันแม่ปีแรกของหนูแหม่มในการทำหน้าที่แม่แบบเต็มตัว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดหนูแหม่ม สุริวิภาก็ได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับลูกสาวน้องแอลลี่ เป็นคอลเลกชันวันแม่คู่กันแม่ลูกพร้อมทั้งข้อความว่า My baby Ellie มองเหม่อเป็นแล้วจ้า ซึ่งงานนี้ทางด้านชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าทั้งคู่หน้าเหมือนกันมากๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ